โอเคนะครับ เอ่อ ตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอเพื่อนๆเข้ามานิดนึงนะฮะ โอเคนะครับก็ วันนี้ก็คงจะเป็นวัน สุดท้ายแล้ว นะครับของ หลักสูตรนี้นะครับก็ เอ่อ เราก็ได้เรียนกันไปจนกระทั่งถึงบทเรื่องฐานรากนะครับวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของฐานรากเสาเข็มนะ ตอนนี้ผมจะขอทบทวน ทบทวนนิดนึงนะฮะก็คือว่าแรงที่เราคำนวณได้เนี่ยนะครับตอนนี้เรามีเสาเข็มอยู่สี่ต้นนะครับ เอ่อมีใครที่ เข้ามาเพิ่มไหม นะครับตอนนี้เรามีเสาเข็มอยู่สี่ต้นนะครับโอเค ก็ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามแล้วก็ต้นที่สี่ แล้วเราก็ได้แรงที่เกิดขึ้นก็คือต้นนี้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ต้นนี้ก็ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ต้นนี้ก็ สิบห้าจุดแปดสาม นะครับ อันนี้ที่แรงที่ไม่เท่ากันก็เป็นเพราะว่ามันมีโมเมนต์เกิดขึ้น แล้วก็ทิศทางของโมเมนต์เนี่ยก็คือทิศทางนี้ M งั้นเมื่อโมเมนต์ทิศทางนี้ก็เลยไปกดนะไปกดเสาเข็มทางด้านขวามือเนี่ย มากกว่า ก็ทำให้ต้องรับแรงอัดมากกว่า นะฮะก็ลองเปรียบเทียบตัวเลขดูนะฮะระหว่าง สิบห้าจุดแปดสาม กับ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ตัน นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะเออมันก็ยังไม่ถึงห้าสิบตันก็แสดงว่า แรงที่เกิดขึ้นแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะฮะที่เราเขียนออกมาเนี่ย อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สี่ ก็คือ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งก็ไม่ถึงห้าสิบ แล้วก็ทำนองเดียวกัน อาร์ สอง กับ อาร์ สาม ก็คือเสาเข็มต้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ไม่ถึงห้าสิบก็ปลอดภัยหมดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ในเรื่องของเสาเข็มเนี่ย เสาเข็มน้ำหนักบรรทุกก็อยู่ในค่าที่รับได้ ต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องของความหนาของฐานรากนะครับ ทีนี้หน้าตัดที่เราจะพิจารณาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือหน้าตัดที่เป็นหน้าตัดของการรับโมเมนต์สูงสุด ถ้าเราดูจาก ตอม่อ นะครับ หน้าตัดที่จะรับโมเมนต์สูงสุดเนี่ยคือหน้าตัดไหนก็จริงๆมีมีสี่หน้าตัดรอบๆเสาคือหน้าตัดที่หนึ่ง นะนี่ตัดที่หนึ่ง แล้วก็มีหน้าตัดที่สอง นะครับหน้าตัดที่สาม แล้วก็หน้าตัดที่สี่ หน้าตัดเหล่านี้เนี่ยแต่ว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยเราจะพบว่าหน้าตัดที่หนึ่งเนี่ย โมเมนต์ที่เกิดขึ้นจะสูงสุด เพราะว่าหน้าตัดที่หนึ่งเนี่ยมันจะถูกกระทำโดยแรงสองแรงก็คือ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ทั้งคู่ แต่ว่าถ้าดูหน้าตัดที่สองเนี่ยแรงที่กระทำเนี่ยจะกลายเป็น สิบห้าจุดแปดสาม กับ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด หน้าตัดที่สามแรงกระทำก็จะกลายเป็น สิบห้าจุดแปดสาม สองต้น แล้วก็หน้าตัดที่สี่ก็จะเป็น สิบห้าจุดแปดสาม กับ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ดังนั้นเนี่ยตัวที่วิกฤตที่สุดก็คือ นะฮะ section ที่หนึ่ง ก็จะรับแรงสูงสุด เราเรามาดูโมเดลของ เอ่อ section ที่หนึ่งกันนะครับก็คือเขียนในภาพนี้ออกมา ก็จะเห็นได้ว่าแรงที่เกิดขึ้นก็คือ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สี่ บวกกัน นะครับ แล้วก็ระยะ x ระยะ x ก็คือระยะที่เราวัดจากขอบ จนถึงตำแหน่งของตัว center ของตัวเสาเข็ม นะครับทีนี้ถ้าเราลองมาดูว่า ใน โจทย์ในข้อนี้เนี่ยนะครับ เสาเข็มเราเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าอยู่ห่างกันเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตรก็แปลว่าระยะ ที่เราวัดออกไปคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในขณะเดียวกันเนี่ยเสาตอม่อก็คือขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะฮะเพราะนั้นระยะนี้ก็คือจุดสามครึ่งหนึ่ง นะถ้าระยะที่เราวัดจากหน้าตัดวิกฤตเนี่ยก็เลยวัดจากขอบเสาออกไปจนถึงจุดศูนย์กลางของตัวเสาเข็มเนี่ย ก็เลยระยะนี้เลยมีค่าเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็เรียกว่าระยะ x x เท่ากับ จุดสี่ห้า นะครับ ก็เป็นที่มาของภาพนี้ ว่าจุดสี่ห้าอยู่ตรงนี้ งั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบนหน้าตัดวิกฤตก็ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สี่ คูณ x อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สี่ ก็คือเนื่องจากว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ เท่ากัน ก็สองคูณ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็คูณด้วยระยะ x ก็คือจุดสี่ห้า ก็จะกลายเป็น สามสิบห้าจุดสองห้า ตันเมตรนะโอเค เอ่ออันนี้คือโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบนหน้าตัดนี้นะฮะบนหน้าตัดตรงนี้ นะครับ ค่า elastic modulus ก็ตามหลักการของ working หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ root เอฟ ซี prime ก็ นะ เอฟ ซี prime โจทย์บอกว่า สองร้อยแปดสิบ ก็เป็น สองห้าสองหกจุดหนึ่ง เค เอส ซี อี เอส ค่า elastic modulus ของเหล็กเสริม ก็ สองจุดศูนย์สี่ คูณ สิบกำลังหก ค่า N ก็คืออัตราส่วน ก็ อี เอส หาร อี ซี ก็คือเท่ากับแปด นะครับ แล้วก็เอ่อ K K ก็ตามสูตร หนึ่งส่วนหนึ่งบวก เอฟ เอส ส่วนด้วย N เอฟ ซี นะฮะ เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าให้เราใช้ เอฟ วาย เท่าไหร่นะ เอฟ วาย ลองกลับไปดูที่โจทย์ซิ เอฟ วาย ใช้ สี่พัน นะ เอฟ วาย ใช้ สี่พัน เพราะฉะนั้นถ้า เอฟ วาย เป็น สี่พัน เนี่ยนะฮะ เอฟ เอส ก็จะต้องเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สี่พัน ก็คือ สองพัน แต่ว่าใช้ไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าถ้าเป็น เอส ดี สี่สิบ เนี่ยใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย งั้นอันนี้ต้องแก้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ แก้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซะ โอเค เอาละก็จะได้ค่าที่เอ่อ นะฮะแก้ไขหนึ่งบวก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หาร แปด หารจุดสี่ห้า หาร สองร้อยแปดสิบ แล้วก็หนึ่งหารออกมาก็กลายเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดสอง งั้นค่า J ก็คือหนึ่งลบ K หารสาม ก็นะครับ เดี๋ยวลองกดใหม่ทีซิ นะครับงั้นค่า J ก็จะเป็นหนึ่งลบจุดสามเจ็ดสอง หารสาม ออกมาก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก ค่า J นะ เราก็ได้ค่า J กับ K เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า ในการที่เราจะคำนวณ depth เราต้องรู้ค่า M M เรารู้แล้วนี่นะ M เท่ากับ สามห้าจุดสองห้า แล้วก็ความกว้างของฐาน B นะครับ ก็คือความกว้างที่เราวัดในในทิศทางตั้งฉากก็คือระยะนี้นี่คือความกว้าง B ระยะ B นี่ก็คือนะฮะจากที่เราได้ดูจากลักษณะของการวาง layout ของตัวฐานราก ก็จะพบว่าฐานรากกว้างสองเมตรห้าสิบ นั้น B ก็คือสองร้อยห้าสิบเซนนะครับ B ก็คือสองร้อยห้าสิบเซน ก็จะเหลือค่า R ตัวเดียวนะฮะ ในสมการนี้ R ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี เค เจ หนึ่งส่วนสอง เอฟ ซี K เราได้ K เท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดสอง แล้วก็ J เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหก ก็ออกมาเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณจุดสี่ห้าคูณสองแปดศูนย์คูณจุดสามเจ็ดสองคูณจุดแปดเจ็ดหก ออกมาก็เป็น ยี่สิบจุดห้าสาม ฉะนั้น depth ที่ต้องการก็ root m นะอันนี้ สามสิบห้าจุดสองห้า ตันเมตรก็คูณพันเป็นกิโลกรัมคูณร้อยเป็นเซน R ก็คือ ยี่สิบจุดห้าสาม แล้วก็ B สองร้อยห้าสิบเซนนะงั้นตัวเลขก็ต้องมีการแก้ไขเล็กน้อยนะฮะ หาร ยี่สิบจุดห้าสาม หาร สองร้อยห้าสิบ ก็ take root ออกมาก็จะเป็น ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง เซนนะโอเคแล้วก็นะอันนี้เราก็ใช้ความหนา ห้าสิบ เซนเราเผื่อหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ความหนามันจะควบคุมโดยแรงเฉือนนะครับ ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง นี่เป็นความหนาเพื่อรับโมเมนต์ซึ่งส่วนใหญ่แล้วฐานรากเนี่ยโมเมนต์ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ก็จะใช้ความหนาเยอะหน่อยก็เป็น ห้าสิบ เซนนะครับงั้น depth จริง depth จริงก็คือถ้าหนา ห้าสิบ ลบระยะหุ้มแล้วก็ลบด้วย diameter เหล็กหารสอง diameter เหล็กสมมุติว่าถ้าเราใช้เหล็ก ยี่สิบ มิลก็จะเป็น depth จริงๆก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนแล้วเราก็เอา depth ตรงนี้ไปตรวจสอบแรงเฉือนเช็ค shear ซึ่งก็จะมีการเช็คทั้ง one way shear แล้วก็ตรวจสอบทั้ง two way shear นะฮะตรวจสอบทั้งทั้งสองทั้งสอง shear เลยนะทั้งแรงเฉือนทางเดียว หรือว่าแรงเฉือนแบบคานแล้วก็แรงเฉือนสองทางหรือว่าแรงเฉือนทะลุนะครับเรามาลองตรวจสอบแรงเฉือนแบบคานกว้างก่อนนะครับหน้าตัดวิกฤตที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยก็ถ้าเราดูนะผมจะวาดให้มันใหญ่นิดนึงนะครับเรามีเสาเข็มหน้าตัดวิกฤตที่ใช้ในการคำนวณแรงเฉือนเนี่ยก็คือหน้าตัดที่วัดออกไปเป็นระยะความลึกประสิทธิผลจากขอบเสาเพราะฉะนั้นผมก็ต้องวัดระยะออกไประยะนี้นะฮะอันนี้ก็วัดออกมาเป็นความลึกประสิทธิผลแต่ว่าความลึกประสิทธิผลเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนก็คือคิดเป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้า เมตร นะครับ ทีนี้เอ่อเนื่องจากว่านะครับ เจ้า อันนี้คือ center ของตัวตอม่อเราบอกว่าระยะจากจากนี้จนถึงจุดนี้เนี่ยนะก็คือ ศูนย์จุดหก ใช่ ศูนย์จุดสี่ห้า พูดผิดนะเพราะว่าก็คือระยะจากขอบ ระยะจากขอบของเอ่อเสาจนถึง center line ของตัวเสาเข็มเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า มันจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้เนี่ยนะฮะเป็นกรณีที่เสาเข็มเนี่ยอยู่นอกหน้าตัดวิกฤตเสาเข็มอยู่นอกหน้าตัดวิกฤตแล้วก็ระยะห่างระหว่างหน้าตัดวิกฤตกับเสาเข็มก็คือระยะ x ก็มีค่าเป็นบวกก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้า ก็ออกมาเท่ากับเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เมตรนะซึ่งมันมีค่าไม่ถึง ดี พี หารสอง เพราะว่า diameter เสาเข็มนี่นะก็คือ ศูนย์จุดห้า ส่วนสอง เสาเข็มนี่มีขนาด diameter ห้าสิบ เซนนะก็คือเท่ากับ จุดสองห้า เมตร เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยแรงปฏิกิริยาในเสาเข็มเนี่ย R prime เนี่ยก็จะเท่ากับ R คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วย x หารด้วย ดี พี นะแต่ถ้าเกิดว่าเสาเข็มตรงนี้มันนะครับอยู่นอกหน้าตัดวิกฤตออกไปเป็นระยะครึ่งหนึ่งของ diameter เสาเข็มก็คือ จุดสองห้า เมตรเป็นต้นไป R prime ก็เท่ากับ R เต็มที่งั้นในตัวอย่างเนี่ยครับแปลว่า R prime ของเสาเข็มต้นหนึ่งกับ R prime ของเสาเข็มต้นสี่เนี่ยก็จะเท่ากับ R ของเสาเข็มต้นหนึ่งกับต้นสี่ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งส่วนสองบวก x x ก็คือจุดศูนย์สามห้าส่วนด้วย ดี พี ก็คือจุดห้านะก็ออกมาก็เท่ากับเอ่อ ยี่สิบสองจุดสามสาม ตัน ก็แปลว่าในการคำนวณแรงเฉือนเนี่ยเราสามารถใช้แรงในเสาเข็มเนี่ยไม่ใช่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แต่เราสามารถใช้ effective ได้ ค่าประสิทธิผลก็คือค่า ยี่สิบสองจุดสามสาม ยี่สิบสองจุดสามสาม ตันนะก็จะต่างจากโมเมนต์เพราะว่าเวลาเราคำนวณโมเมนต์เนี่ยเราใช้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคราวที่แล้วว่าในการคำนวณแรงเฉือนเนี่ยเราสามารถใช้ effective แรงปฏิกิริยาประสิทธิผลนะที่เรามีเครื่องหมาย prime อยู่ด้วยเนี่ยเราเรียกว่าแรงปฏิกิริยาประสิทธิผลในเสาเข็ม หรือว่า effective reaction นะครับซึ่งคำนวณแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสามสาม ตัน ดังนั้นเนี่ย V เนื่องจากว่ามีสองตัวก็คือหนึ่งกับสี่ V รวมก็คือสองคูณ ยี่สิบสองจุดสามสาม ก็เป็น สี่สิบสี่จุดหกหก ตัน แต่ว่าคอนกรีตรับได้เท่าไหร่คอนกรีตก็รับได้จุดสองเก้า root เอฟ ซี prime บี ดี ก็จุดสองเก้า root สองร้อยแปดสิบ B ก็สองร้อยห้าสิบ D ก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า คอนกรีตรับได้ ห้าสิบจุดสามห้า ตันก็มากกว่าแรงเฉือนที่มากระทำ ก็คือ สี่สิบสี่จุดหกหก ตัน ก็ถือว่าปลอดภัย จากแรงเฉือนแบบคานกว้างปลอดภัยจากแรงเฉือนทางเดียว นะไม่ไม่เป็นไรนะเพราะว่า กำลังที่รับแรงเฉือนโดยคอนกรีต วี ซี เนี่ยมันมีค่ามากกว่า แรงเฉือนที่มากระทำ นะครับ ก็แปลว่าเราไม่ต้องเสริมเหล็กปลอก อันนี้เป็นการตรวจสอบแรงเฉือนแบบคานนะ ต่อไปเราต้องมาตรวจสอบแรงเฉือนแบบแรงเฉือนทะลุ ในขั้นตอนต่อไป แรงเฉือนทะลุในกรณีที่เป็นแรงเฉือนทะลุเนี่ยนะฮะหน้าตัดวิกฤตเนี่ยจะอยู่ที่ระยะ D หารสอง จากขอบเสา งั้นถ้าผมมีขอบเสาอยู่ งั้นตำแหน่งของหน้าตัดวิกฤตก็คือ ห่างออกมา ที่ระยะ D หารสอง นะครับทุกด้านเลย นะ D ก็คือจุดสี่หนึ่งห้า ฉะนั้นถ้าเราเอา D มาหารสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ จุดสี่หนึ่งห้าหารด้วยสอง ก็จุดสองศูนย์เจ็ดห้า ระยะนี้คือจุดสองศูนย์เจ็ดห้า นะครับในขณะที่เสาเข็มเราอยู่ที่ระยะเท่าไหร่ เสาเข็มพวกนี้จะเห็นว่าอยู่นอกหน้าตัดวิกฤตทั้งหมดอยู่นอกออกมาทั้งหมดเลย ฉะนั้นนะครับเราบอกว่าตำแหน่งของเสาเข็มเนี่ยวัดออกมาจาก center เนี่ยก็คือจุดหก ฉะนั้นระยะ ระหว่างหน้าตัดวิกฤตกับ center ของเสาเข็มเนี่ย ในกรณีนี้จะเป็นค่าบวก x ก็จะเป็นค่าบวกก็คือเท่ากับจุดหก ลบจุดสองศูนย์เจ็ดห้า นะ ก็ระยะ ห่างออกมา ลบจุดสองศูนย์เจ็ดห้าก็ออกมาเท่ากับ เอ่อ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อโทษโทษโทษอันนี้จุดจุดจุดสี่ห้าผมผมพูดผิดไม่ใช่จุดหก เพราะว่าระยะจากขอบนะจุดสี่ห้า ฉะนั้นนี้ต้องเป็นจุดสี่ห้า จุดสี่ห้าลบจุดสองศูนย์เจ็ดห้า ก็จุดสี่ห้าลบจุดสองศูนย์เจ็ดห้าก็ออกมาก็เป็นจุดสองสี่สองห้า ซึ่งก็ยังไม่ถึง ยังน้อยกว่า ดี พี หารสองก็คือจุดสองห้าแต่ก็ใกล้เคียงแล้วล่ะเพราะว่าอีกนิดเดียวก็ถึงจุดสองห้าแล้ว ในกรณีนี้เนี่ย R prime ก็จะกลายเป็น R หนึ่งส่วนสองบวก x หาร ดี พี เช่นเดียวกัน ก็แทนค่าลงไป นะครับ อาร์ หนึ่ง prime กับ อาร์ สี่ prime ก็ R หนึ่งส่วนสองบวก x ส่วนด้วย ดี พี ดี พี ก็คือ diameter เสาเข็มก็จะเป็น สามสิบแปดจุดห้าแปด ในกรณีนี้ก็ใกล้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ละเพราะว่ามันก็ เกือบไปถึง ดี พี หารสองแล้วอีกนิดเดียวก็จะเป็น ดี พี หารสองแล้ว ส่วน อาร์ สอง prime กับ อาร์ สาม prime ก็คือเสาเข็มฝั่งซ้าย ก็แรงตอนแรกก็เป็น สิบห้าจุดแปดสาม แต่พอคิดแรงประสิทธิผลเนี่ย ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองบวก x ส่วน ดี พี ก็กลายเป็น สิบห้าจุดห้าเก้า ฉะนั้นในการคำนวณแรงเฉือนทะลุเราก็จะคำนึงคำนึงถึงแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนอกนอกเส้นสีแดง ก็คือเส้นที่เป็นเส้นหน้าตัดวิกฤต ซึ่งก็จะมีเสาเข็มอยู่สี่ต้น สองต้น ก็หนึ่งกับต้นสี่และอีกสองต้นก็คือต้นสองต้นสาม เอาแรงทั้งหมดมารวมกันก็คือเป็นแรงที่ทำให้เกิดการทะลุเกิดขึ้นก็ หนึ่งร้อยแปดจุดสามสี่ ตัน นะ ถามว่าแล้ว คอนกรีตต้านแรงเฉือนได้เท่าไหร่ก็ต้องดูจาก บี ศูนย์ ความยาวเส้นรูปหน้าตัดวิกฤต เนื่องจากเราบอกว่าตัว นะตัวนี้คือจุดหก นี่คือขนาดของตัว เสาตอม่อแล้วก็ ตรงนี้ก็คือจุดสองศูนย์เจ็ดห้า รอบๆจุดสองศูนย์เจ็ดห้า ฉะนั้นถ้าเราวัดออกมาทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดหก บวก d หารสองคูณสองก็กลายเป็นจุดสี่หนึ่งห้า ก็ หรือคิดเป็นเท่ากับนะฮะ มีอยู่สี่ด้านก็เป็นสี่คูณหกสิบบวกสี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็กลายเป็นสี่ร้อยหกเซน ฉะนั้นกำลังรับแรงเฉือนทะลุก็จุดห้าสาม root เอฟ ซี prime บี ศูนย์ ดี จุดห้าสาม root เอฟ ซี prime บี ศูนย์ ดี หารพันเพื่อทำเป็นตันก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่สาม ตันซึ่งก็มีค่ามากกว่าแรงเฉือนที่มากระทำก็คือ หนึ่งร้อยแปด จุดสามสี่ ตันก็แสดงว่า ผักผ่าน ก็ มีความหนาที่เพียงพอ นะฮะต่อ การที่ เอ่อนะครับ มีความหนาที่เพียงพอ นะครับต่อการต้านทั้ง แรงเฉือนทางเดียวแล้วก็ทั้ง แรงเฉือนสองทางนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับก็เป็นการคำนวณปริมาณเหล็กเสริม นะฮะ ก็โมเมนต์ที่คำนวณที่เราหาไว้คือ สามสิบห้าจุดสองห้า ตันเมตร ก็คือคิดเป็น สามสิบห้าจุดสองห้า คูณ หนึ่งพัน ก็กลายเป็น สามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัมเมตร ดังนั้น เอ เอส ที่ต้องการก็ M ส่วน เอฟ เอส เจ ดี M ก็ สามห้าสองห้าสาม แล้วก็กิโลกรัมเมตรก็คูณร้อยกลายเป็นกิโลกรัมเซน เอฟ เอส ตรงนี้แก้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะว่าเราใช้เหล็ก สี่พัน นะครับแล้วก็เอ่อ J ค่า J ก็คือเท่ากับค่า J ก็เท่ากับค่า จุดแปดเจ็ดหกนะฮะ J ก็คือจุดแปดเจ็ดหก นะ J ก็เป็นจุดแปดเจ็ดหก แล้วก็ D ก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ออกมาเป็น สามห้าสองห้าสาม คูณร้อย หาร หนึ่งพันเจ็ดร้อย หารจุดแปดเจ็ดหก แล้วก็หารด้วย สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ตารางเซน นะครับ เสริมกันร้าวคือจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด บี ที ก็จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด B ก็สองร้อยห้าสิบ T คือห้าสิบเซนก็ ยี่สิบสองจุดห้า งั้นมันมีค่ามากกว่าเหล็กเสริมกันร้าว เราก็ใช้ เอ เอส เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ตารางเซนใช้ได้ นะครับ แล้วก็เพราะนั้นอันนี้ไม่ต้องเช็คนะฮะ เอ เอส min ตรงนี้ผ่านไปแล้ว อันนี้มันของคานฐานรากเราไม่ใช้วิธีนี้ นั้นเราก็เลือกใช้เหล็กเสริม ยี่สิบเอ็ด ดี บี ยี่สิบ เป็นเหล็กล่าง ก็ เอ เอส ที่เราใส่จริงก็ ยี่สิบเอ็ด คูณ หนึ่งพันสี่ D square ก็ หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ซึ่งมีค่ามากกว่า ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ใช้ได้ ส่วนเหล็กบนเราก็ใช้ครึ่งหนึ่งของ เอ เอส temp ตามเดิม เอ เอส temp เมื่อกี้บอกว่า ยี่สิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ เอ เอส temp หารสองก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า หารสอง ก็กลายเป็น สิบเอ็ดจุดสองห้า ฉะนั้นเราก็ใส่ สิบ เส้น ดี บี สิบสอง ตะแกรง ก็จะมีพื้นที่ตัด สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ คูณ หนึ่ง สอง square ก็เป็น สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ซึ่งก็จะมีค่ามากกว่า สิบเอ็ดจุดสองห้า ตารางเซน งั้นโดยสรุปแล้ว นะครับ เหล็กที่เป็นเหล็ก main ก็คือเหล็กล่าง ยี่สิบเอ็ด ดี บี ยี่สิบ ตะแกรง เหล็กล่าง เหล็กบนเป็นเหล็กเสริมกันร้าว สิบ ดี บี สิบสอง อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของการเสริมเหล็กทั้งหมด นะครับ ก็ เอ่อ เป็นไป ตามที่เราได้ดีไซน์ไว้ โอเคนะครับ มี มีคำถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ ก็เข้าใจนะ โอเค เพราะนั้นเราก็จะต้องมาสอบกันนะครับ สอบกัน นะครับ ในวันเสาร์นะ ซึ่งตอนนี้ข้อสอบก็ออกเสร็จแล้วนะฮะ ข้อสอบก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ข้อ นะครับ ข้อสอบก็จะมีอยู่สี่ข้อด้วยกัน นะครับ ก็ใช้เวลาทำสามชั่วโมง นะ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามนะ เป็นระบบออนไลน์นะครับ ก็ วิธีการสอบก็คือว่าผมจะส่งข้อสอบเป็น พี ดี เอฟ ให้พวกเรานะครับ แล้วก็พวกเราก็นั่งทำ นะ แล้วก็ ประมาณสักบ่ายสามเนี่ยนะ ก็จะส่งมานะ ส่งส่งส่งมาโดยผ่านระบบทางไลน์ตรงนี้ แต่ว่าวิธีการส่งเนี่ยอย่าอย่าส่งเข้าไลน์กลุ่มใหญ่ ให้ส่งเป็นเป็นบุคคลไปนะว่าให้ให้ส่งเป็นไลน์ส่วนตัวผมเข้ามา พอนึกออกไหม นะครับเราคือถ้าเกิดคุณส่งไลน์กลุ่มใหญ่เพื่อนของคุณก็จะดาวน์โหลดข้อสอบคุณเก็บไปได้ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ซึ่งไม่โอเค นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อคุณจะต้องส่งเข้าไลน์ของผมโดยตรง นะครับแล้วก็ผมให้ระยะเวลาในการส่งเนี่ย เอ่อจะไม่เกินสิบห้านาทีหรือไม่เกินไม่เกินสิบนาทีหลังจากนั้นนะหลังจากสามโมงนะถ้าหลังจากนี้ผมไม่รับข้อสอบแล้วนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเอ่อหาแนวทางนะฮะจะ ใช้วิธีทำยังไงก็ได้นะจะไปปริ้นที่บ้านหรือว่าจะใช้ระบบ iPad หรือไงก็ตามเนี่ยนะเพราะมันเป็นระบบการสอบออนไลน์ นะครับก็ลองดูว่าศูนย์คอมพิวเตอร์เขาก็มีคอมพิวเตอร์ให้ยืม ถ้าใครติด อุปสรรคหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะก็คือจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมี เอ่อคุณมีมือถือก็ใช้ได้แล้วนั้นทุกคนมีมือถือหมดเพราะว่าคุณดาวน์โหลดไปแล้วก็คุณก็เอากระดาษเปล่าๆมานั่งทำ ตอนทำเสร็จคุณก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็คุณก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มให้ผมก็ได้ แต่จริงๆผมอยากได้เป็น พี ดี เอฟ มากกว่างั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำ พี ดี เอฟ ได้กรุณาทำให้หน่อย เพราะว่าส่งมาเป็นรูปภาพเนี่ยมันทำงานลำบากผมก็ต้องมานั่ง เอ่อแปลงเป็น พี ดี เอฟ ส่งเข้าไปในตัว iPad ตัวอะไรนี้มันจะเสียเวลาผมนะถ้าสามารถที่จะถ้าทำได้นะแต่ถ้าเกิดว่าติดอุปสรรค ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีแต่มือถืออย่างเดียวก็ ก็ก็โอเคอะนะครับคุณก็ส่งให้ครบก็แล้วกันนะจะเอ่อจะ คุณก็ดูในโจทย์แล้วคุณก็ทำในกระดาษเปล่าๆแล้วก็คุณก็ใส่รูปถ่ายรูปส่งมาให้ผมทาง ทางทางทางไลน์ส่วนตัวก็ได้ อย่าส่งเข้าไลน์กลุ่มแต่ถ้าจะให้ดีก็ถ้าเป็น พี ดี เอฟ ได้ก็ยิ่งดีใหญ่ นะครับก็ทำให้ผมทำงานได้สะดวกมากขึ้น โอเคนะครับมีคำถามไหมครับ
ไม่ต้องลอกโจทย์ใช่ไหมครับเวลาทำข้อสอบ
อะไรนะ
ต้องลอกโจทย์ไหมครับอาจารย์
ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก
ครับ
นะเพราะว่าลอกโจทย์คุณก็เสียเวลาอีกไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้คุณมี Good Note หรือ Notability คุณก็ดาวน์โหลดได้อยู่แล้วไงข้อสอบอ่ะ มันก็โจทย์มันก็มากับตัวนั้นอยู่แล้วถูกไหม แต่นอกจากว่าคุณทำบนกระดาษเปล่าๆคุณก็ไม่ต้องลอกโจทย์ นะพอเข้าใจที่พูดใช่ไหม
ครับ
เห็นนะครับถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ขอจบหลักสูตรนี้วันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการเรียนนะครับหวังว่าทุกคนจะสอบผ่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ